อืมกะเพรา
ข้าวต้มยี่สิบห้า
งามค่ะ
ถุงละห้าบาทนะคะเหรอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มา
อ้าวจะทำอะไรก็จัดการมาเลยนะคะ
มาช็อปอะไรคะ
ผักค่ะผักปลอดสารพิษนะคะ
ผัก ผักปลอดสารพิษมาละเท่าไหร่จ๊ะ
ไหนคะห้าบาทห้าบาท
เนี่ย
โ
เลยค่ะ
นี่คือ
หห้าบาท
มาละห้าบาทนะคะเนี่ย
กำใหญ่จัง
เหมาหมดเลยค่ะ
พวกเราจะเอาไปลวกถวายพระไหม
จ้า
คุณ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 พี่ลวกได้ใช่ไหม
สวย
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เราจะลวกเอาไปถวายพระพวกนี้
ปลูกในหมู่บ้านนะคะ
อันนี้เป็นฝีมือของชาวไร่ชาวนาเราปลูกเอง แล้วก็ไม่มีสารพิษเนาะอันนี้เจ้าตัวเจ้าตัวปลูกค่ะนี่เจ้าตัว
เหมาหมดเลยนะคะ
นี่คนปลูกอยู่นี่ค่ะ
ปลูกนะคะ
นี่ไงมะเขีย
มะเขือถุงละห้าบาทเลยค่ะมะเขือ
เออ
ผักปังมีกวางตุ้ง
เหมาหมดเลยนะคะ
วางตุ้ง ไม่ได้ไม่ได้ใส่ยาอะไรเลยค่ะ
กะเพรานะคะ
อืม
อ่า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 
เขาค่ะ
โหระพาก็มีโหระพาก็มี
เอาเฮ้ยตกลงจะกินข้าวไหมเนี่ย
อ้าวก็ของเขายังทำไม่เสร็จเหรอโหระพา
สั่งได้ยังคะ
นึกว่าจะเอาอะไรอ่ะโหระพาก็ไม่เข้าใจอะไร
ดูก่อนก็ได้
เอาจ้ะเอาถุงมาใส่หน่อยค่ะ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวนะคะ ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ
ตำลึงก็มี
นี่ตำลึงมีเราลวกไหมลวกตำลึงด้วยเนาะ
สวย
ค่ะ
จ้า
ลวกตำลึงด้วย
ตำลึงค่ะกับ
เอาผักบุ้งด้วย เอาไปสักร้อยหนึ่งน่ะ
คนถือนะ มันจะได้ดูเยอะๆนะ
นกอานับไปเขาเอาไปร้อยหนึ่ง
เอาอะไรบ้างคะ
อ่า อ่าอันนี้อีก อันนี้ก็สวย
ค่ะค่ะตำลึง
ให้เขานับสิอ่านับใส่ถุง
ใส่เลย ตำลึงห้าเอาใส่ตำลึง
ตำลึง
ห้าสิบ
สี่
สิบห้ายี่สิบ
ค่ะสิบห้า ยี่สิบ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
อะไรอีก
เดี๋ยวเอาอีกถุงหนึ่งก็ได้ค่ะ ผักบุ้งนะคะ ห้าบาท
อืม
เท่าไหร่นะพี่เมื่อกี้สามเท่าไหร่นะ
อันนี้สามสิบ
สามสิบเนาะโอเค
อันนี้อ่ะ
ค่ะ
สามสิบห้า
เดี๋ยวเราใส่ถุงให้ใหม่
นั่นไง ไอ้มะเขืออะไรเนี่ย
อืม
มะเขือค่ะถุงละห้าบาท
ก็ห้าห้าบาทเหมือนกัน
ห้าบาท
สามสิบห้า
นี่มะเขือพวงอะไรค่ะสิบบาท
มีมะเขือ
เพราะว่าปลูกยากมาก
อันนี้มะเขือนี้เป็นมะเขืออะไรนะ
มะเขือขาวค่ะ
ใช่
กรอบมากค่ะ
ห้า
บวบก็ห้าบาท บวบนี้ทั้งหมดเอาแค่สิบก็พอค่ะ
อันนี้ด้วยใช่ไหม
ด้วยค่ะ
เอออ่ะ
ค่ะ
ให้ได้ครบร้อยอ่ะ
คนทำคนทำลงถวายพระนะ
ค่ะ
อ่านับมา
ค่ะสามสิบแล้วก็สามห้าสี่สามห้าสี่สิบสี่สิบห้าเอาแค่ห้าบาทก็พอเนาะ
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้วค่ะ
แล้วก็เอาตัวนี้หน่อยนะเนี่ย
อ่าหกสิบจากนี่
ค่ะ
อ่าหกสิบ
ก็เอาแค่ จากหกสิบ
อันนี้ได้มื้อตอนเช้าอยู่ใช่ไหมเอาแค่นี้ใช่ไหมมันพอไปถึงพรุ่งนี้ได้ไหมมะรืนเนี้ยได้ไหมถ้ามันอยู่ในตู้เย็นอะ
ค่ะ ตู้เย็นได้ค่ะพี่ได้ค่ะ
ได้ อยู่ในตู้เย็นได้
เพราะเราไม่ได้ใส่ยา
เออ ใส่ถุงอีกต่างหากสิ
ได้ได้ค่ะ
วันถัดไปอ่ะนะ เพราะว่าเราจะต้องแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นของดีด้วย แล้วก็
ค่ะ
ปลอดสารพิษ
เราเรา
วางตุ้ง
หากิน
เรา
ไม่เอาเห
ยาก
ทำถวายพระนะ
รอคะคุณพี่
เป็นบุญเป็นกุศลของเรานะคะ
วางตุ้งก็ค่ะ
อาคุณเนี่ยเอาตัวนี้หมดเลยเนี่ยตอนนี้ตัวนี้ไว้สำหรับทำไว้ถวายวันพรุ่งนี้ เพราะว่าอาหารไม่เคยเหลือเลยเอออาหารไม่เคยเหลือเลย
ค่ะ อ่าโอเคอันนี้ยี่สิบบาท
นะ
ยี่สิบห้า
แต่แต่ถ้าตัวไหน
หมดแล้วละเมา
แต่ถ้าตัวไหนมันมันรสๆก็ก็ลวกถวายวันพรุ่งนี้ก่อนเลยได้เลยนะ
ค่ะ จ้ะ
ตัวนี้ด้วยล่ะ
วางตุ้ง ค่ะอันนี้ก็เก็บได้ค่ะ ไม่เป็นไรก็ลวก
ตัวนี้ลวกพรุ่งนี้
ค่ะ
เอออ่ะคำนี้พอ
อันนี้เดี๋ยวแถมให้
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วแต่อย่างนี้แหละ
นี่ก็ขึ้นโต๊ะเลย
อันนี้เอาไปถวายพระไหมคะเดี๋ยวอันนี้ให้เลย
โอ้ขอบคุณค่ะฉันว่าจะจะซื้อไป
ค่ะ
ร้อย
ถวายพระนี่
ขึ้นโต๊ะเลยอย่างนี้
ค่ะค่ะ
เอา
ได้
มะเขือ
เออเอาไป
เพราะเวลาพี่
เอาหมด
เย็นๆเลย
มาก็
เลยค่ะมะเขืออะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
ใช่
ถ้างั้นเอาตัวนี้ด้วยเนาะ
ขึ้นโต๊ะได้เลยอย่างนี้ล้างขึ้นโต๊ะเลยมาไปไปไป
อย่าไปเออเอออย่าไปอะไรมากมาย
ค่ะ
อย่าไปคิดให้มันฟุ้งซ่านเนาะ เอาให้มันหมดหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็เราไปไหว่าเศรษฐีนวโกฏมาแล้ว
ได้หมด
สิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นกับเราความร่ำรวยความมั่งมี
ไปทำให้คะอุ้ยแผ่เมตตาให้หนูด้วย
ค่ะ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะขึ้นชื่อว่าความไม่มีความยากจนอย่าได้มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
มีแต่สิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ
เอาไปด้วยเออเออ
เดี๋ยวเลือกเอาก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันเก็บได้อยู่แล้ว
ครบร้อยไหม
นะไม่ไม่ถึงร้อยดอก
อ่าเหมาไปหมดเลย
ไม่น่าจะเอ๊ะน่าจะถึงอยู่นะ
ถึงอยู่ค่ะเพราะอันนั้นถุงละสิบ
อ่าเอาต้องต้องรับใหม่ต้องให้เขารับใหม่
ค่ะ
อืม
นะ
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กดสีแดงค่ะ คุณพี่กดสีแดง